สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านผู้ติดตามลูกคุณหนู ยู เค นะคะ ตอนนี้เราอยู่กับช่วงพิเศษนะคะ เป็นช่วงอะไรคะ คิว แอนด์เอ
คิว แอนด์เอ
นะคะกับอาจารย์โจนะคะ หรือว่าน้องโจค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ใครที่อยากให้พวกเราทำคลิปกันเนี่ย วันนี้เราจัดให้แล้วนะคะ พอดีเดี๋ยวน้องก็จะกลับเมืองไทยแล้วนะคะ เนื่องด้วย เอ่อ อะไรคะ
อ่ะหนึ่งก็สัญญาหอจะหมดแล้ว แล้วก็หลักสูตรก็จะจบและเดือนนี้ค่ะ อ่าสองเหตุผลหลักๆก็คือเนี่ยแหละ
เนี่ยแหละเนาะ ก็หลักสูตรจะจบแล้ว
อืม
ก็แต่จริงๆเนี่ย ตอนนี้เนี่ยคือรัฐบาลอังกฤษมีออกกฎมาใหม่เนาะ นักเรียนปริญญาโทสามารถที่จะอยู่นี่ต่อได้สองปีใช่ไหมทำงานหลังจากจบ
อ่าใช่ใครใครที่มาเรียนปีสองพันยี่สิบเป็นต้นไปวีซ่านักเรียนก็จะเปลี่ยนประเภทก็คือ
อ่า
เรียนหนึ่งปีทำงานได้อีกสองปีก็คือสามปี
คือรวมปริญญาตรีด้วยไหมหรือว่าโทอย่างเดียว
ไม่แน่ใจแต่ว่าอันที่รู้คือโท
อ่า คือของน้องเนี่ย คือ คือเอาจริงๆเนี่ยนะคะ อันนี้ก็คือโอกาสโอกาสหนึ่งสำหรับคนไทยใครที่อยากที่จะมาลองใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศให้คุณเก็บเงินมาสักก้อนหนึ่งนะคะ คือถ้าคุณมาเรียนโทที่อังกฤษเนี่ย คุณจบมาอังกฤษเนี่ย ออกให้อนุญาตให้คุณสามารถอยู่ที่นี่ได้สองปี คือทำงานหาตังค์ได้เต็มที่เลยนะจ๊ะนั่นแหละก็คือถือว่าเป็นโอกาสดีนะคะ
ใช่ใช่
เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะมาเข้าประเด็นกันเลยดีกว่าน้องโจ
ได้
ก็นะคะช่วง คิว แอนด์ เอ เนี่ยขอถามหน่อยว่าเรารู้จักกันได้ยังไงอ่ะก็
อ๋อ ก็รู้จักกันตั้งแต่สมัยเรียนโรงเรียนมัธยมเรียนปทุมคงคามาด้วยกันค่ะ ตอนนั้นโจห่างกันสามปีเนาะสองปีเพราะว่าโจเข้ามหนึ่งก็สามสี่มหนึ่งโจอ๋อมหนึ่งพี่อยู่มสาม
สองปีสองปี เออพี่อยู่มสามตอนน้องโจมหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ก็ห่างกันสองปีค่ะก็เจอกันที่
รู้จักกันที่โรงเรียนเนาะเด็กสมัยเด็กๆเลยอืมนั่นนะคะ
ใช่รู้จักกันมัธยมใช่
ก็ก็จริงๆแล้วหลังจากที่จบจบไปจากปทุมนะ พี่ก็ไม่ได้ติดต่อ เราก็ไม่ได้ติดต่อไม่ได้เจอกันเลยเนาะพอ
ก็จะมีมีเจอที่เวลาพี่กลับมาตอนพวกโจเต้นลีกไงเพราะว่าพี่อะออกใช่ตอนที่รุ่นตอนที่พวกรุ่นพี่มิยูพี่นัทอะกลับมาสอนน่ะแล้วพี่จะมีแว็บมาบ้าง
เออ พี่จบมหกไป เออ แต่ว่าพี่ไม่ได้ไป พี่มีแว็บนิดหน่อยพี่ไม่ค่อยได้ไปใช่
ใช่แต่ก็จะได้เจอกันอะไรเงี้ยแค่นั้นแหละแล้วก็ใช่
แค่นั้นแหละ นะคะ แล้วทีนี้แชมก็มาอยู่ที่อังกฤษ จากนั้นเนี่ยก็คือ ก็คือไม่ได้ติดต่อน้องเลยจนน้องส่งข้อความมาเมื่อประมาณกี่ปีได้
ก็ประมาณก่อนมาเรียนปีหนึ่งอะ
เออ
ที่ที่เหมือนว่ามาปรึกษาว่าเออถ้าจะมาเรียนอังกฤษโทอะไรเงี้ยมีที่ไหนแนะนำบ้างไหมพี่ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะตอนนั้นก็เหมือนพอตัดสินใจว่าจะมาเรียนต่อแล้วก็
อืม เออ อืม
สิ่งแรกที่คิดเลยก็คือเรื่องค่าใช้จ่ายก่อนอะไรเงี้ยว่าแบบเรามี budget ประมาณเท่าเนี้ย
อ่า แล้วฉันคิดว่าหลายคนก็ต้องเป็นเหมือนกันเนาะ
ที่จะได้เรียนไหม ใช
กลัวใน่เรื่องค่าใช้จ่ายที่มันมันเกินกว่างบที่มีอืม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ แล้ว
ฉันก็เลยแนะนำให้น้องมาเรียนที่ ยู ซี เอ ที่นี่เนี่ยนะคะ
ใช่
เพราะว่าเนื่องจากสิ่งหนึ่ง เพราะว่าจำแชมเคยเรียนปีหนึ่งที่ ยู ซี เอ แล้วเรารู้ว่าค่าเรียนค่าหน่วยกิตของ ยู ซี เอ เนี่ยมันมันมันราคาถูกกว่าที่อื่นไหม
อ่าใช่ค่ะใช่เพราะว่าโจตอนโจมาโจเลือกไว้สอง
อืมอืม
choice
อือหือ
choice แรกก็คือเลือกที่ Glasgow School of Art
แล้วมันไกล
ก็คือไปไปไปเรียนไฮแลนด์เลยไม่ใช่เรียนสกอตแลนด์ไม่ได้เรียนกลาสโกด้วยสาขาที่โจไปเรียนคือไปไฮแลนด์
นะ ไปต่างจังหวัดเลยนะคะ ไปอยู่แบบว่าบ้านนอกคอกนาเลยอยู่ขึ้นเขา
ไปอยู่แบบ เมืองเกษียณอะเมืองเกษียณเลย retirement แบบใช่
เออ คนใกล้ตายเลยประมาณนั้น
เพราะว่าเอเจนซี่บอกโจว่าน้องโจ น้องโจรู้ใช่ไหมว่ามันจะต้องไปเรียนที่สาที่เมืองนี้นะพี่รู้สึกว่าไลฟ์สไตล์น้องโจอ่ะจะอยู่ได้หรือเปล่า
เออ มันไม่ใช่ เออ
แต่ตอนแรกอ่ะคิดว่าโอ้สบายค่ะตอนแรกยังไม่เห็นเมืองคิดว่าอ๋อสบายค่ะพี่ได้แน่นอนโจชอบไม่ชอบเมืองเพราะแล้วสิ่งที่ดีที่สุดคือกาสโกอ่ะส่งเอกสารกลับมาก่อนว่าให้ดู
อ่า อ่า
book ของเขานะ
อ่าฮะ
ให้ดูว่าบ้านเมืองไฮแลนด์มันเป็นอย่างนี้และสิ่งที่เขาเขียนในคำบรรยายคือเขากลัว
อ่าฮะ
culture shock
<laughs>
แต่ว่าตอนนั้นน่ะกาสโกอะตอบมาช้า
อ่า
ยู ซี เอ อะข้อดีของเขาคือ staff เขาทำงานเร็วมาก
อ่า
เหมือนส่งข้อมูลวันนี้วันรุ่งขึ้นหรือสองวันตอบกลับเลยแล้วอย่างของโจอย่างเงี้ยโจส่งเอกสารมาคือส่งพร้อมกันระหว่างกาสโกกับ
อืม อือฮึ
ยู ซี เอ ผ่าน agent agency ที่ไทยนะคะผ่าน
อืม
agent ไทยและ agent ส่งต่อให้ก็คือ
อืม
ยู ซี เอ อาทิตย์ถัดไปตอบกลับมาเลยว่ามี offer มาให้แล้วอะไรเงี้ยแต่กาสโกอะโจรอไปถึงประมาณแบบเดือนครึ่งถึงสองเดือน
อ่า อืม
เออเพราะฉะนั้นพอแล้วมันก็ติดตรงที่ว่าพอ ยู ซี เอ ส่งกลับมาปุ๊บอะโจจะต้องจ่ายมัดจำก่อนเดือนมีนาคม
อืม
ถ้าสอบ ไอ เอล ไม่ผ่าน
อ่าอ่าแนะนำก่อนว่า
อ่ะ
ไอ เอล คืออะไร บางคนที่ยังไม่เข้าใจ
ไอเอลคือสอบการวัดระดับภาษาอังกฤษของเราอะไรเงี้ยนะ
อ่า คือมหาวิทยาลัยที่เนี่ยเขาจะมีกำหนดไว้แล้ว
จะ request ว่าถ้าประเทศไหนที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษเป็นเป็นภาษาอันดับเป็นภาษาที่หนึ่งก็จะต้องสอบภาษาอังกฤษ
อืม ค่ะ
ก็ตอนนี้ rate ระดับเลเวลของภาษาจะอยู่ที่มหาวิทยาลัยไปถึงอยู่ระดับความดังความเทพของมหาวิทยาลัยเอาง่ายๆนะเขาจะมีกำหนดอย่างของโจจะอยู่ที่หก
อ่า อ่ามหามหาลัยเขาจะมีกำหนดอ่านะคะ
หกจุดศูนย์พอดี
หกจุดศูนย์อ่า
อ่ะก็แต่ว่าโจไม่ถึงโจได้ประมาณ ห้าจุดห้า
อืม
ก็อ่ะก็มาเรียนปุ๊บแล้วก็อืมก็นั่นแหละ
นั่นนะคะมันมันเป็นปรับพื้นฐานภาษาอังกฤษ
ใช่แต่ว่าต้องบอกก่อนว่า pre pre sessional English course ที่เนี่ยจะไม่ใช่มาเรียนแบบในมุมตอนแรกที่โจเข้าใจคือมาเรียนเหมือนปรับพื้นฐานภาษาอังกฤษ
อืม
grammar อะไรเงี้ยจริงๆไม่ใช่เลยก็คือเป็นเรียนเกี่ยวกับการเตรียมตัวที่เราจะต้องทำพวกเล่มจบพวก
อ่า
กระบวนการทำเล่มการ research การ reference อะไรพวกเนี้ย
มันจะสอดคล้องกับกับคณะที่เราเรียนอ่า
กับ ใช่ใช่ใช่คือมันจะสอดคล้องกับคณะที่เราเรียนถูกต้องเลยค่ะพี่
อ่าอ่ามันก็คล้ายๆกับ foundation course ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
ซึ่ง foundation เนี่ยมันจะเป็นคอร์สสั้นๆที่ค่อนข้าง intense
ใช่ ใช่ใช่มันจะเป็น intensive course ก็คือเขาก็จะในภาษาการสอนของเขาก็จะมีแบบมีสอดแทรกบ้างว่าการ paraphrase การแบบ
อืม
สมมติเราไปเอา reference มาแล้วแล้วเราจะ paraphrase ที่เป็นภาษาของเราเองต้องทำยังไงการเขียนจะต้องเขียนออกมายังไงในแบบ
อืม อืม
เขาเรียกอะไร academic writing อะไรพวกเนี้ยก็จะต้องเรียนรู้
อ่า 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 แล้วพี่ถามนิดนึงว่าเอ่อณ
อืม
moment แรกที่น้องโจได้มาเหยียบที่อังกฤษเนี่ย รู้สึกว่ามีความกดดันไหมกับเพื่อนมาเจอเพื่อนใหม่
ไม่กดดันเพราะว่าโจแค่รู้สึกว่าโจอะมาในช่วงอายุที่มันแบบ เราอยู่ในเราอยู่ในในอายุที่มันแบบเราโตมาเพราะมันเลขสามแล้วว่ามันจะไม่ใช่แบบเรารู้แล้วว่าเราตอนโจมาโจรู้อยู่แล้วว่าวัตถุประสงค์โจมาเพื่ออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นโจก็จะไม่ได้นั่นอะไรเลยกับชีวิตอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกตื่นเต้นเลยเพราะมันเหมือนเรามาเจอโลกใหม่มันคือทุกอย่างมันใหม่หมดเพราะว่าหนึ่งเราไม่เคยมีประสบการณ์มาเรียนต่อเมืองนอก
เออ อืม อืม อ่า อืม
สองก็คือเรามาไม่เคยมาอังกฤษเลยฝั่งยุโรปไม่เคยมาซะด้วยซ้ำนี่คือครั้งแรกของในชีวิตอะไรเงี้ยมันตื่นเต้นอยู่แล้วอะพี่อืมดีค่ะไม่ไม่รู้สึกกังวลไม่อะไรเลยรู้สึก
อืม เออ อืม
challenge รู้สึกสนุกอย่างเดียวอะไรเงี้ยอืม
อ่า อืม แล้วแล้วในมุมมองของแชมที่แชมแนะนำมหาลัยเนี้ยเนี่ยนะคะให้น้องให้มาเรียนที่เอฟซัมเนี่ยเพราะว่าสิ่งหนึ่งคือเอฟซัมเนี่ยมันเป็นเมืองที่คุณสามารถนั่งรถไฟเข้าไปในลอนดอนได้ด้วยเวลาเพียงสามสิบนาทีเนาะถึงสถานีวอเตอร์ลูแล้วแล้วมันการเดินทางมันสะดวกอ่ะ
ใช่ ใช่เพราะว่ามันจริงๆไม่ใช่มีแค่วอเตอร์ลูอย่างเดียวมีวิกตอเรียด้วย
อ้าวเหรอโอ
ใช่มันไปได้สองส้องสองสอง station คือจะไปวอเตอร์ลูก็ได้หรือวิกตอเรียก็ได้อะค่ะ
ค่ะ
ใช่
แล้วก็คือที่สำคัญเนี่ยมันมันออกมานอกลอนดอนแล้วไงนะคะแล้วแล้วถ้าในลอนดอนเนี่ยพื้นที่มันจะมีจำกัดอย่างถ้าน้องเช่าอยู่ในห้องเนี้ยราคาของน้องก็คือตกเป็นเงินไทยประมาณสามหมื่นบาทนะคะแต่ถ้าเกิดว่าน้องเข้าไปในลอนดอนเนี่ย น้องอาจจะไม่ได้เลยนะราคานี้
พันปอนด์ได้ไหมพี่
ได้เป็นพันปอนด์นะคะประมาณสี่สี่หมื่นเลยประมาณนั้นอย่างต่ำนะคะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็คือ
น่าจะประมาณสี่หมื่น
เมืองมันน่ารักกันเนาะน้องโจเนาะ
ใช่คือเอฟซัมมันจะดีสำหรับในแง่แบบคนที่ไลฟ์สไตล์แบบก็ยังชอบเมืองเอาเขาเรียกอะไรอะคือ
เออ
ก็ชอบเมืองอยู่แต่ก็ชอบความเป็นส่วนตัวความเป็นธรรมชาติความเงียบๆอะไรเงี้ยเอฟซัมจะตอบโจอย่างโจอย่างเงี้ยโจโจชอบเมืองนี้เพราะมันถูกจริตตรงที่ว่าโจอ่ะก็ชอบความเงียบไม่ได้ชอบความวุ่นวายแบบในเมืองขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ก็แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ไม่
อืม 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 อ่า อืมถ้า
ไม่ได้หมายความว่าไม่คิดถึงเมืองนะก็คือยังต้องการใช้ชีวิตในเมืองอยู่เหมือนกัน
ก็สามารถที่จะนั่งรถไฟเข้าไปได้มันก็ไม่เท่าไหร่เองค่าตั๋ว
ใช่มันก็ take รถไฟไปขึ้น ใช่ค่าตั๋วยิ่งเป็นนักศึกษาด้วยยิ่งราคาถูกตกเท่าไหร่เองถ้าซื้อเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะที่มันรวมกับรถไฟใน
Travel card
เออใช่ใช่ travel ค่ะตกประมาณเก้าปอนด์กว่าเองต่อเที่ยวหมายถึงไปกลับไปกลับเลยนะคะรวมทุก
อ่า ต่อ ตั๋ววันเลยไหมตั๋ววันเลยเก้าปอนด์ต่อเที่ยวสำหรับ
รวมทุกใช่ใช่เก้าปอนด์กว่าเที่ยวสำหรับนักศึกษา
แล้วแล้วคือสิ่งหนึ่งเนี่ยที่อยากจะแนะนำให้นักศึกษาไทยที่มาเรียนที่อังกฤษเนี่ยนะคะฉันฉันมองว่าเฮ้ยมันมี benefit อีกหลายอย่างที่คุณควรใช้ให้ครบอย่างเช่นการที่ คุณเดินทางนะคะไปเที่ยวให้ทั่วเลยในอังกฤษด้วยราคาตั๋วที่มันลดถึง
อ่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าใช่
นะ
มันจะมี railcard ที่เป็นแบบ student card อะค่ะใช่
ค่ะ แล้วคือมันถูกมากอะท่านผู้ชมนะคะกับ
ใช่
คือชามอะตอนนี้ชามไม่ได้แล้วแต่สมัยตอนที่เรียนคือชามใช้คุ้มจริงๆคือคุณมันถูกสุดๆแล้วนอกเหนือจากนั้นน้องเข้าชม
อืม
museum gallery นู่นนี่นั่นอะไรยังไงก็คือ่
อ่าใช่ ใช
ได้ส่วนลดแล้วก็เข้าฟรีด้วยหลายอย่างใช่ไหม
ใช่คือบ้านเอ้ยหมายถึงว่าเขาเรียกอะไรมาที่เนี่ยมันได้หลายอย่างอะอย่าง ถ้ายิ่งมาเรียนสายศิลปะสายออกแบบอะไรเงี้ย museum exhibition คือดีมากแล้วมันก็จะแบบมีให้เราดูหลากหลายเป็น inspiration สร้างแรงบันดาลใจให้เราเยอะมากอะไรเงี้ย
คือมันเป็นการที่รวมสุดยอดหัวกะทิไว้ที่นี่นะคะ
ใช
คือ่นักศึกษาจากทั่วทุกมุมโลกต่างมารวมตัวกันแล้วหลายๆคนที่มีความสามารถนะคือคุณเหมือนว่าเรามาแลกเปลี่ยนความรู้ไหมเรามาแชร์
อืม ใช่ใช่แล้วใช่ข้อดีของของการมาเรียนเมืองนอกอย่างหนึ่งคือมันจะได้เห็นแบบมุมมองของเพื่อนในห้องอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะเห็นว่าเออคนที่มีไอเดียแนวคิดเก่งๆดีๆเนี่ยโหเออเขาคิดได้ยังไงอะไรเงี้ยบางทีเราเราก็ยอมรับเขาเลยว่าเออเขาเก่งจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม อืม แล้วปัญหาของเด็กไทยบางบางบางคนเนี่ยนะคะที่มาพร้อมกับความอีโก้ที่คิดว่าตัวเองนี่เจ๋งที่สุดโอเคคุณอยู่เมืองไทยคุณเจ๋งที่สุดแล้วแต่พอมาอยู่ที่เนี่ยคุณอาจจะได้เอ่อเรียนรู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วคุณอาจจะไม่ได้เจ๋งไม่ได้เก่งที่สุดเสมอไป
อ่าใช่เนี่ยโจยกตัวอย่างโจได้ง่ายๆเลยคือโจอ่ะเหมือนอยู่ในช่วง generation ที่เป็นแบบก็เจอของใหม่บ้างแต่ก็ยังเจอของเก่าทันแบบเทปเทปคาสเซ็ตอะไรโจก็อยู่ในช่วงนั้นแล้วก็ทุกวันนี้มันก็มี
อืม
iPad มี gadget อะไรที่เปลี่ยนใหม่โจก็พยายามตามให้แบบเท่าที่จะแต่ตัวเองไม่ได้เป็นคนเทคโนโลยีจ๋า
อืม
gadget อะไรขนาดนั้น
อืม
พอมันมีงานกลุ่มหนึ่งที่จะต้องรวมกันทำหลายๆคนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้ววันนั้นที่ประชุมอ่ะ คือโจโจถ้าจะเป็นคนคนคนเดียวในห้องตอนแรกเลยที่ใช้ iPad Pro อะไรเงี้ยแล้วเพื่อนหลังๆก็ค่อยซื้อทยอยกันอะไรเงี้ยแล้วก็วันที่ประชุมรวมกันทั้งหมดอะพอนั่งฟังเด็กรุ่นใหม่อย่างโจสามสิบกว่าเงี้ยเด็กที่มาเรียนที่นี่ประมาณยี่สิบสองไล่ขึ้นไปไม่ถึงเลขสามคือโจแทบจะอายุเยอะสุดในห้องแล้วอะไรเงี้ยพอนั่งฟังทุกคนแล้วเรารู้สึกเลยว่าเออเด็กรุ่นใหม่คือแบบเขาเก่งกว่าเราแล้วอะไรเงี้ยเราต้องยอมรับจริงๆอะไรเงี้ยแล้วเราก็เราก็ได้แต่ฟังเขาแล้วเราก็เออเราก็ต้องยอมรับในมุมตรงนี้แล้วว่าอืม
อืม อืม อื ม อืม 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 อ่า เราก็เหมือนว่าเราได้มาเรียนรู้ด้วยประ
ใช่คือคนที่อายุเยอะกว่าก็ได้ได้ในได้ในความหมายถึงว่าได้ประสบมันมีประสบการณ์มีความรู้ความเข้าใจอาจจะมากกว่าแต่ว่าถ้าในเรื่องแบบความแบบความสนใจเรื่องเทคโนโลยีหรืออะไรเงี้ยอาจจะแบบสู้เด็กรุ่นใหม่ไม่ได้อ่ะ
อ่า อ่าเนาะเราต้องยอมรับว่าเออ
อืมใช่เราก็ต้องยอมรับอะไรเงี้ย
ว่ามันรุ่นมันมันมันคนละ generation กัน
ใช่ใช่แล้วมันทำให้เราเห็นเลยว่าเออว่าแบบอย่างโจโจจะเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนโจโจใช้ iPad Pro ก็จริงแต่เหมือนเราใช้กระดานดำอะ
ใช่ไหมเออ
โอ้เพราะว่ามันเหมือนแบบเรามีเรามีอุปกรณ์ที่มันแบบที่มันฮิแบบเขาเรียกอะไรสะดวกสบายต่อเรานะแต่มันเราใช้ได้แค่ตรงนั้นจริงๆอะแต่กับเด็กรุ่นใหม่ถ้ามาใช้ตรงเนี้ยมันอาจจะผลิตอะไรได้อีกเยอะอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อ่าค่ะค่ะอืมแล้วก็อ่าพี่ถามเรื่องการใช้ชีวิตหน่อยน้องโจจากปีหนึ่งเนี่ยที่น้องโจได้มาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เนี่ยน้องโจคิดว่ามันมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียอะไรบ้าง
ค่ะ ข้อเสียโจว่าโจไม่มีนะอาจจะมีเหงาแค่นั้นแหละแต่ว่าอืมข้อเสียอย่างอื่นไม่มีข้อโจมองว่าทุกอย่างเป็นข้อดีหมดหนึ่งก็คือ
เหงา
you ก็จะแบบโตขึ้นไปอีก step ละมันเหมือนแบบ
อืม
you มาใช้ชีวิตคนเดียวต้อง manage เวลาเองต้องทุกอย่างทำเองทุกอย่างอะไรเงี้ยแม้กระทั่ง
ไม่มีพ่อไม่มีแม่คุณพ่อคุณแม่เนาะ
อืมมันคืออิสระคือง่ายเราอิสระมากอะไรเงี้ยเราอยากจะทำอะไรก็ได้เราอยากจะแบบ
อืม
เราอยากจะตื่นกี่โมงเราอยากจะออกไปกินข้าวอยากจะไปเที่ยวอะไรมันคือทุกอย่างเราเราต้องจัดการตัวเองหมดอะไรเงี้ย
อืม อืม
มันก็หนึ่งเราก็ได้โตขึ้นสองเราก็เราก็จะเหมือนแบบเรียนรู้ไปว่าเอ้ย เราจะต้องจัดการชีวิตแต่ละวันยังไงแต่ละเดือนยังไงที่เราจะต้องแบบ
อืม
จะมันก็มีเรื่องเรียนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอย่างของโจอาจจะยังโชคดีโจไม่ได้มาเรียนและทำงานไปด้วย
อืม
มันก็จะไม่ได้เจอมาว่าแบบเฮ้ยเราต้อง manage เรื่องงานกับเรื่องเรียนแต่ของโจคือมาเรียนอย่างเดียวเพราะฉะนั้นนะชีวิตโจมันก็จะมีแค่เรียน
อืม
อะไปเที่ยว แล้วก็เจอเพื่อนๆเจอพี่ๆอย่างเงี้ยก็จะมีแค่นี้อะไรเงี้ยแต่ว่าทุกอย่างคือเป็นข้อดีหมด
อืม ค่ะ
ได้เรียนรู้คน
ได้เรียนรู้วัฒนธรรม
เจอใช่เรียนรู้วัฒนธรรมว่า คน local ที่นี่เป็นยังไงมีความคิดความเห็นความอะไรเงี้ยเป็นยังไงแล้วก็ได้เรียนรู้จากเพื่อนประเทศอื่นด้วยอะไรเงี้ย
อืม สรุปแล้วเนี่ยน้องโจพี่ถามหน่อยว่าจะกลับมาอังกฤษอีกไหมพอกลับไปเมืองไทยแล้ว
โอ้ตอนแรกสารภาพว่าตอนแรกอะพอมาเรียนปุ๊บอะคิดว่าประเทศเนี่ยไม่ถูกจริตกับเรา
เออแต่หลังจากที่ปีหนึ่ง
<laughs> แล้วบอกเพื่อนเสมอว่าฉันจะไม่กลับแล้วปีหนึ่งพอแล้วสำหรับการอยู่ตรงนี้
เออ อืม
แต่พอมันจะกลับปุ๊บมันก็รู้สึกว่าเออมันคือบ้านเนาะถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะพยายามกลับมาทุกปีอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันแบบ
เออความผูกพันใช่ไหม
โอ้จริงๆเพราะตอนแรกจริงๆอะโจเป็นคนชอบ ยู เอส เพราะเหมือนโจเคยไป ยู เอส แบบขนาดเวลาระยะเวลาสั้นๆอะแต่โจรู้สึกว่าโจอะจริตถูกกับ ยู เอส
เออ
แต่พอมันมาอยู่ตรงเนี้ยปุ๊บอะจริงๆรู้ว่าตัวเองจริตตัวเองไม่ถูกกับ ยู เค พูดตามสารภาพคือ
<laughs> เออ
เขาเรียกอะไรอ่ะคนบ้านเมืองของเขามันจะเป็นแบบ heritage อ่ะ
เออเป็นความโบราณอังกฤษขายความเก่าอะนะฮะ
เออ ใช่ แล้วคนเขาจะมีความ humble แล้วก็ไม่ offensive อ่ะ
เออ
เออแต่ถ้าคนอเมริกันจะมีความแบบตรงๆซึ่งจริตโจอะ
เออ
ตรงๆ
เออ
<laughs> แล้วโจก็เลยรู้สึกว่า ยู เค ก็จะเฉยๆแต่ว่าพอมันจะกลับแล้วมันก็โอ้มันก็คิดถึงอ่ะมันเหมือนว่าแบบเออมันก็เหมือนบ้านแล้วเนาะต่อให้อยู่แค่ปีเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ อืม
ใช่
ความเป็นอังกฤษมันจะเป็นความนิ่งๆความ
อื ม
อารยธรรมโบราณขายความเก่า
แบบเหมือนที่เหมือนที่ประเทศไทยเราเราให้นิยามเขาว่าเนาะเมืองผู้ดีอ่ะ so posh อะแบบ posh อะ
เออประมาณนั้นใช่ไหม แล้วมันก็ไม่โพสต์หมดไหมอะแต่ว่า
เออใช่แต่ว่าแต่คือโดยรวมอะ
เออโดยรวม
จะมีความแบบคนอังกฤษจะมีความแบบ
มีความน
อืม humble ด้วยแล้วก็
ิ่งๆเรียบๆอืมแต่ก็ก็ถือว่ามาคุ้มไหมอะ
humble ด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืม คุ้มคุ้มอย่างน้อย ไม่ว่าอยู่ไปที่ไหนของโลกใบนี้อะอะไรที่มันเป็นสิ่งใหม่มันคุ้มหมดอะค่ะ
ค่ะ แต่ก็แนะนำไหมใครอยากจะมาเที่ยวอังกฤษแนะนำไหม
อืม แนะนำแนะนำมาเถอะถ้าถ้าอยากจะมาเปิดหูเปิดตาดูบ้านเมืองเขาดูวัฒนธรรมดูผู้คนเขาอะยังไงก็มาเที่ยวยังไงก็สนุกอยู่แล้วค่ะไม่ว่าไปที่ไหนของโลก
อืม ครั้งหนึ่งในชีวิตอะเนาะ
ใช่อืม
ต้องติดนะคะอืม
ใช่ใช่ ไม่แล้วอังกฤษจริงๆมันเป็นถ้าเราไปดูประวัติศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นประเทศที่คิดค้นเริ่มต้นทุกอย่างเลยนะใช
อืม หลายๆอย่างเทค่โนโลยีอุตสาหกรรม
ใช่ การศึกษาจริงๆทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะ ก็มันมาจากอังกฤษทั้งหมดนะ
อืม
เพราะเมกันก็คือคนที่จากอังกฤษย้ายไปเมกันถูกไหม
อืม ใช่ พวกคลั่งศาสนานู่นนี่นั่น
อืมหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม
มันเป็นจุดกำเนิดเยอะ
เนาะสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ที่เรามองพี่มองว่าที่นี่เนี่ยมันมันพี่ชอบความอิสระในเรื่องของความคิดนะนะ
อืมใช
อืม
่
เพราะว่าโดยการที่ไม่ได้มีอะไรมากำหนดกฎเกณฑ์ว่าคุณห้ามทำอย่างนี้นะห้ามทำอย่างนั้นนะในเรื่องของกระบวนการความคิดในแง่มุมของคนที่เรียนศิลปะแล้วก็ทำงานศิลปะนะ
อ่าใช่ ใช่ก็อย่างมาเรียนอันนี้ก็จะประสบการณ์ที่เรียนมาก็คืออาจารย์จะไม่มาแบบไม่มีพูดว่าอยู่ทำอันนี้ไม่ได้ไม่มีไม่ไม่เคยเจอคำพูดว่าแบบเอออันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ได้ไม่มีมีแต่แบบเออแล้วยังไงต่อแล้วคำถามก็จะเป็นว่าแล้วเหตุผลเพราะอะไรทำไมถึงออกมาเป็นอย่างนี้ก็จะแบบเป็นในแนวนี้มากกว่าแต่จะไม่เคยเจอมาแบบ
อืม เออ อืม
no no ไม่ no โอเคไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
ไม่แต่ว่าเราต้องหาเหตุผลมาอ้าง่อิงในกระบวนการที่เราทำโปรเจกต์ขึ้นมาโปรเจกต์หนึ่ง่
ใช ใช่ ใช
นั่นนะคะน้องก็อีกสองอาทิตย์แล้วใกล้จะกลับแล้วนะคะวันนี้ก็เนี่ย
อืม
ได้มาทำ Q แอนด์ เอ สัมภาษณ์นะคะแล้วแล้วสิ่งหนึ่งที่คนไทยถามกันมาเยอะว่าจะต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงมาเรียนโทที่อังกฤษเพราะมีหลายคนที่อยากที่จะมาเรียนที่อังกฤษแต่กังวลเรื่องเงิน
อืม ก็โจว่าถ้าอยู่นอกเมืองอ่ะหนึ่งจุดห้าล้านก็อยู่ได้แล้ว
ล้านบาทนะคะ
แต่ว่าอันนี้คือเออหนึ่งจุดห้าล้านอ่ะคือได้แล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าอยู่ในลอนดอนโจว่าอาจจะต้องแบบหนึ่งจุดแปดได้ไหมหรือสองอ่ะเออโจว่าตีสองล้านอืม
อ่าตีไปสองล้านเลยถ้าอยู่ในลอนดอนแต่ก็คือแนะนำให้ออกมาข้างนอกดีกว่าแล้วก็
ก็อันนี้มันอยู่อะไรไลฟ์สไตล์ของคนละอีกอย่างคือโจว่ามันอยู่ที่สาขาที่เขาอยากจะเรียนคนอยากจะเรียนชื่อมหาลัยมีผลต่อเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยอืมโจว่ามันทุกอย่างมันก็มีเหตุและผลแหละอืม
เออ เออ ค่ะ อืมนะคะก็ก็แนะนำเนาะนะคะวันนี้ก็ขอบพระคุณนะคะอาจารย์โจก็ทำ Q แอนด์ เอ จัดให้แล้วนะคะกับการนั่งคุยกันแลกเปลี่ยนกันนะคะประสบการณ์ของอาจารย์โจกับการมาเรียนที่อังกฤษนะจ๊ะพบกันใหม่นะคะกับลูกคุณหนูยูเคเทปหน้านะวันนี้โชคดีแล้วก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ